คุณผู้ชมครับกลับมาตั้งวงคุยกันต่อนะครับเมื่อสักครู่เราพอจะได้รับทราบความหมายของประวัติศาสตร์ท้องถิ่นมีความสำคัญมากเลยนะครับทีนี้แนวทางในการที่จะศึกษาแล้วก็การที่จะรื้อฟื้นหรือว่าสร้างประวัติศาสตร์ท้องถิ่นในแต่ละท้องถิ่นเนี่ยเป็นอย่างไรน่าจะมาศึกษานะครับเมื่อสักครู่อาจารย์ศรีศักดิ์พูดถึงความสัมพันธ์นะฮะระหว่างคนกับคนคนกับธรรมชาติแล้วก็คนกับสิ่งเหนือธรรมชาตินะฮะความสัมพันธ์พื้นฐานทั้งสามประการเนี่ยมีส่วนสำคัญไหมครับกับการที่จะมาศึกษาประวัติศาสตร์ของท้องถิ่น
สามความสัมพันธ์สามอันเนี่ยมันเป็นโลกทัศน์ของคน
ครับ
ความเป็นมนุษย์มันมีความสัมพันธ์อันนี้ตลอด
ครับ
นะฮะแล้วตอนนี้แต่ละแห่งมันจะต่างกันนะฮะอย่างตะวันตกเนี่ยไม่เน้นความสัมพันธ์ระหว่างคนกับธรรมชาติเขาจะแยกออกไปนะ
ใช่ อืม
แต่คนตะวันออกอย่างเราเนี่ยให้ความสำคัญนั้นสามมิติเนี่ยมันจะเป็นองค์รวมที่เรียกว่าวัฒนธรรม ใช่ไหมฮะเพราะเวลาคุณไปสัมภาษณ์
ครับ
ชีวิตวัฒนธรรมของแต่ละถิ่นในถิ่นเนี่ยเห็นไหมมันมีสีสันที่มันต่างกันเท่านั้น แต่สิ่งที่เขาพูดเนี่ยเห็นความสัมพันธ์ สามระดับนี่อยู่ นะนั่นคือนั่นคือเรื่องของ วัฒนธรรมท้องถิ่นประวัติศาสตร์ท้องถิ่น แต่ถ้าเราพูดถึงประวัติศาสตร์ชาติเนี่ยจะไม่เห็นสิ่งเหล่านั้นจะไม่เห็นคน
อืม
จะไม่เห็น คือมันเป็นประวัติศาสตร์ที่ ที่มีชีวิตชีวามันถ่ายทอดผ่านไปจากช่วงพ่อแม่ถึงรุ่นหลานนะฮะ
รุ่นสู่รุ่นนะฮะ ครับ ครับก็เพราะฉะนั้นละเลยไม่ได้กับสิ่งเหล่านี้ โดยเฉพาะสิ่งเหนือธรรมชาติเนี่ยเพราะว่าอย่างที่เมื่อสักครู่เราบอกว่าพอเข้ามาในหนังสือเรียนในตำราเรียนเนี่ย ตัดขาดพวกนี้ไปเลยเพราะว่าดูว่าเรา เป็นคนที่โอ้เป็นเชื่องมงายไปอะไรบ้างแต่ความจริงนี่คือความเชื่อแล้วก็สิ่งที่ถ่ายทอดมาจากรุ่นสู่รุ่นครับอาจารย์อาคินมองตรงนี้ยังไงบ้างครับ
ผมคิดว่าปัญหาของเราเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจาก มาจาก ความคิดทางด้านวิทยาศาสตร์ และของตะวันตกโดยมาก คือเขามองของนี่เขาแยกหมด เขาแยกเรื่องศาสนาไว้อันหนึ่งเรื่องความเชื่อไว้อันหนึ่งเรื่อง
เป็นแท่งเป็นแท่ง
จัดหมวดหมู่ใช่ไหมฮะเหมือน
เรื่องสังคมจัดหมวดหมู่หมดเลยเป็นแท่งแท่งแท่งแต่ชีวิตของคนเราเนี่ยที่อยู่ในชุมชนเนี่ยหรือว่าอยู่ในท้องถิ่นเนี่ยเขาไม่ได้คิดเป็นแท่งๆเขารวมทุกอย่างหมดในชีวิตเขานี่มีทุกทุกทุกด้านคือมีทั้งด้านความเชื่อทั้งด้านทางด้านความสัมพันธ์ระหว่างคนและความสัมพันธ์ระหว่างเขากับธรรมชาติ
เป็นแท่งเป็นแท่งเป็นแท่ง
อืม
มันมีทุกอย่างหมดเลยฮะแต่เราไปเวลาเราทำศึกษาการศึกษาของเราเนี่ยเราไปมองเป็นด้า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 นอย่างนั้นมันเลยมันเลยมันเลยไม่ออกมาภาพ ความจริงมันออกมาแล้ว ภาพที่เป็นแบบนั้นมันไม่ช่วยให้เกิดการปรองดองมันแบ่งแยกตลอดหมดนะฮะ
อืม
เห็นไหมฮะ
ครับ
คือถ้าเกิดคุณเริ่มต้นแบ่งงั้นคุณแบ่งหมดเลยเห็นไหมฮะแล้วตลอดจนทั้งเวลา มันก็เป็นแบ่งเป็นฝักเป็นฝ่ายเป็นแย่งชิงแย่งอำนาจกันแย่งทรัพย์สมบัติแย่งอะไรกัน
นั่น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 
อืม
เห็นไหมมันก็ตรงข้ามกับปรองดองคือการปรองดองก็คือต้องมองของ รวมโดยรวมมองให้เห็นเป็นองค์รวมหมด
ใช่ อันนั้นสำคัญ เพราะเวลานี้เห็นไหมว่าเราที่ท่านอาจารย์นคินพูดเนี่ยเป็น keyword เลยนะ เพราะกลุ่มต่างๆที่เกิดในสังคมไทยนี้เป็นกลุ่มที่เรียก faction หรือกลุ่มปรปักษ์เท่านั้น กลุ่มผลประโยชน์แล้วมาทะเลาะกันแม้แต่เวลาเราพัฒนาประเทศเนี่ยมันก็ไปกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
ครับ
เน้นเรื่องใดเรื่องหนึ่งใช่ไหมแต่ไม่เห็นองค์รวม
อืม ครับ
ตรงนี้นะอันตราย
อืม
เกิดความแตกแยกขึ้นมา
ครับ พอแยกแยกจัดเป็นหมวดหมู่เนี่ยมันดูง่าย มันจัดการง่าย แต่ว่ามันไม่เห็นภาพของวิถีชีวิตจริง ๆ อย่างที่เราไปสัมผัสมาอย่างหลายต่อหลายที่นะฮะ
ใช่
หรืออย่าง คนมอญที่ศาลาแดงเหนือนี่เขาก็ศึกษาในเรื่องของศาสนามาเป็นหลักเป็นวิถีในการดำรงชีวิต
ใช่
ต่อมานะฮะ กับธรรมชาติการศึกษาธรรมชาตินะฮะ ก็ทำให้เขามีวิธีการที่จะต้องค้าขายแบบนี้ไปตามอยู่ใกล้แม่น้ำก็ต้องเป็นแบบนี้ ถ้ามาแยกออกเป็นส่วนๆนี่ศึกษาไม่ได้เลย
ไม่เห็นคนอ่ะ
อืม ครับ แล้วแนวทางในการที่แต่ละท้องถิ่น อย่างสมมติอาจจะมีคนที่ดูรายการเราอยู่อยากจะศึกษาแล้วก็สร้างประวัติศาสตร์ของชุมชน ประวัติศาสตร์ของท้องถิ่นขึ้นมาเนี่ยฮะ อาจารย์พอมีวิธีที่จะแนะนำไหมครับ
คืออันเนี้ยนะฮะไม่ยากหรอก แต่เราไม่เข้าใจ การสร้างประวัติศาสตร์ท้องถิ่นต้องสร้างโดยคนใน เพราะเป็นประวัติศาสตร์คนใน เราเป็นคนนอกเราสร้างไม่ได้ แต่เราจะช่วยเสริมให้เขาสร้างกันเอง โดยการจัดเวที
ครับ
นะฮะหาทุนรอนมาให้เขาทำ นะฮะแล้วเราก็ช่วยวิเคราะห์แยกแยะให้เขา นะให้เขาเสนอ เพราะอะไรนะเรื่องของประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเป็นเรื่องชีวิตวัฒนธรรม
ครับ
ตั้งเกิดจนตั้งตายสืบเนื่องมาเนี่ยเราไม่มีทางที่จะรู้ข้อมูลหรอก
อืม
ที่ทำทำกันอยู่ขณะนี้ เป็นไปดึงเอาข้อมูลเล็กๆน้อยๆมาตีความ แล้วก็บอกประวัติศาสตร์ท้องถิ่น มันใช้ไม่ได้ เพราะเมื่อทำแล้วชาวบ้านเขาบอกไม่ใช่ของเขา
ครับ
ใช่ไหมฮะแต่ถ้าเขาทำถ้าเขาชาวบ้านเขาทำเองเขาจะรู้เลย นะฮะแล้วจัดเวทีให้เขาพูดอย่างที่คุณไปจัดเวทีเนี่ยนะฮะเขามาแลกเปลี่ยนกัน เราเห็นสิ่งเหล่านั้น
ครับ
เพียงแต่ ปัญหามันขนาดนี้ บ้านเมืองมัน top down ลงไปจนกระทั่งไอ้ความรู้สึกนึกสำนึกเรื่องเขาแตกแยกเขาไม่รู้ไอ้ที่จะทำอย่างไร
อืม ครับ
นั้นการเคลื่อนไหวประวัติศาสตร์ท้องถิ่นในที่เราพยายามจะทำเนี่ยคือพยายามจะให้เขาสร้างเอง นะฮะแล้วนั่นจะเป็นพลังของเขา
อืม ครับ ต้องให้เขาอยากที่จะทำ อยากที่จะมีประวัติศาสตร์ของตัวเองขึ้นมา
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
อาจจะมีการไปเสริมแรงจากทางด้านขององค์กรเอกชนทางด้านของรัฐไปบ้าง
ใช่ใช่
แต่ไม่ใช่ไปครอบคลุมเขา
ไม่ใช่ครอบคลุมเขา
อืม ครับ อาจารย์นาคินนะครับ
ครับผมเห็นด้วยกับท่านนะเพราะว่าคือเราต้องให้ให้คนข้างในเขาทำเองแต่เราอาจจะช่วยในการ จัดจัดเวทีช่วยในการตั้งคำถามช่วยถามเขาด้วยเพื่อกระตุ้นให้เขานึกถึงเรื่องนั้นนึกถึงเรื่องนี้ถามเขาได้ อันนี้ผมคิดว่ามัน มันจะช่วยมากเลยนะฮะ คือความจริงแล้วการเรื่องคนก็จะมองในทุกด้านนะแล้วอีกอย่างผมคิดว่าคน คนที่เป็นคนในท้องถิ่นเนี่ยการมองเขานั้นไม่เหมือนกับ ที่คนที่เป็น ฝ่ายปกครองแล้วว่ามองเขามองของ เขามองคนแล้วเขา พยายามเข้าใจคนนะแต่ว่าทางนี้บางทีหาความรู้อย่างตัวเลขหาอะไรแต่เป็นตัวเลข มันเป็นความรู้แต่มันไม่ใช่ความเข้าใจฮะแต่คนเนี่ยที่เขาทำงานจะเจอประวัติศาสตร์เขามองจะมองเห็นว่าคนเนี่ยเขาอยู่ด้วยกันได้ยังไงคนหลายฝ่ายได้อย่างบางแห่งที่ผมพบเนี่ย คนมุสลิมกับคนพุทธเนี่ยอย่างที่เก้าซี่เขาอยู่ด้วยกันได้นะเพราะว่าเนี่ยเขามีสิ่งจูงใจนะทุกคนก็มีความเชื่อในหินที่ชื่อว่าหัวในแรงคุณคุณเคยรู้จักไหม
อืม
ที่ที่สงขลานะฮะที่เขาเรียกหัวในแรงหินในหัวในแรงซึ่งหัวในแรงนี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับพุทธนะที่เขาไปเดินทางมาจะทำทำจะไปทำบุญพระบรมธาตุที่นั่นน่ะแต่ว่า
ครับเป็นยังไงครับ
เรือมาอับปางอ่ะเอาของมาตั้งตรงนั้นปรากฏว่าพอเอาเอาทรัพย์สมบัติมาตั้งมาที่นั่นนะฮะแล้วพอจะไปทำก็ปรากฏว่า เสร็จแล้วพระบรมธาตุแล้วเขาเลยตายแล้วฆ่าตัวตายนะแล้วก็นั่นคนที่นั่นก็นับถือแต่นี่เพราะว่าคนพุทธกับคนมุสลิม ทุกคนก็นับถืออันนี้ทั้งนั้นคนในนั้นแต่เขาไม่ค่อยพูดกันแต่ว่าที่นั่นจะเห็นได้เลยว่าคนเขาอยู่ด้วยกันเนี่ยนะเขา
อืม ครับ
คนพุทธกับคนมุสลิมเนี่ย คนมุสลิมสร้างมัสยิดคนพุทธก็ไปช่วยสร้างมัสยิดแต่งงานคนมุสลิมคนพุทธก็ไปใช่ไหมคนพุทธเขาไม่เลี้ยง เขาคนพุทธเขา เขาเลิกเลี้ยงสุนัขเพราะคนมุสลิมไม่ชอบคนมุสลิม เลิกเลี้ยงแพะเพราะว่าคนพุทธไม่ชอบ
อืม
นะฮะเข้าเข้าใจไหมเนี่ยคือ
ครับ เขาต้องอยู่ร่วมกัน
เข้าใจแล้วร่วมกันเห็นไหมท้องที่เดียวกันเข้าใจมีประวัติศาสตร์
เขามีสำนึกสำนึกในพื้นที่ไง
ก็ประวัติศาสตร์มาด้วยกันนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
ประวัติศาสตร์ความมามาด้วยกันเนี่ยเขามีสำนึกในพื้นที่ซึ่งเกิดจาก ประวัติศาสตร์เนี่ยที่ว่าคุยกับเขาเขาจะนึกว่าไล่ถามเราได้เรื่องแล้วเขาให้เขาคุยกันเองจัดเวที
ครับ
เรื่องว่า ความเป็นมาเป็นยังไงเนี่ยจะสร้างให้คนเขาส่วนใหญ่ในนั้นนะเขาเข้าใจมากขึ้นเห็นไหม
ครับ ฟังจากที่อาจารย์พูดนี่ แม้ว่าภายในชุมชนหรือว่าภายในท้องถิ่นนี่อาจจะมีวัฒนธรรมย่อยที่แตกต่างกัน ไม่เหมือนกัน แต่ว่าประวัติศาสตร์ของท้องถิ่นของชุมชนเนี่ยมันสร้างร่วมกันได้
ใช่
มันร่วมกันมันบูรณาการ
ใช่ฮะใช่ครับบูรณาการฮะ
แต่ไม่ไม่ไม่เสียอัตลักษณ์นะ
ครับ
ไม่เสียใช่เขาก็มีอัตลักษณ์เขาอยู่ใช่
อ่าอ่า
อืม
อย่างเวลาคุณไปดูไหมอย่างพวกเราเราแง้วเราพวนนะเขาก็มีอัตลักษณ์ของเขาแต่เขาอยู่รวมกันได้
ครับ
อยู่รวมกันได้
นั่นคือสิ่งที่เลือกนี่คือความ ชาติชาติพันธุ์สัมพันธ์หรือที่ว่า ethnicity คือตัวนี้
ใช่ฮะ
อืม ครับ แล้วอย่างที่เราไปเห็นมาหลายต่อหลายครั้งนะครับ ก็จะมีการ รวมในแต่ละกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยเขาก็จะมีการพยายามที่จะ ติดต่อประสานกัน แม้ว่าอาจจะอยู่มีถิ่นฐานที่แตกต่างกัน
ใช่
ตรงนี้ก็สามารถที่จะสร้างวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ร่วมกันได้
เขาอาจจะสร้างสัญลักษณ์ร่วมก็ได้
อืม
อืม
อย่างพวก culture hero อาจจะเป็นอย่างผีตนตนหนึ่งเนี่ยนะ
ครับ
ผีเดิมเป็นของ คนผู้คนไทยแต่อาจจะเป็นคนจีนคนลาวใช้ร่วมกัน
ใช่
ใช่ไหมฮะเป็นผู้นำเป็นสัญลักษณ์ของเขา
อืม
นั่นคือพลังของท้องถิ่น
ครับ
แล้วผีนั่นก็คุมอำนาจเหนือธรรมชาติของคุมพฤติกรรม
อืม
ให้อยู่ในศีลธรรมให้อยู่ในจริยธรรม
ครับแนวทางของแต่ละท้องถิ่นที่เขามีการพยายามที่จะสร้างพิพิธภัณฑ์ของชุมชนพิพิธภัณฑ์ของท้องถิ่นขึ้นมาเนี่ยอย่างที่จันเสนนะครับหรือว่าอย่างที่วัดม่วงเนี่ยที่สร้างขึ้นมาที่เราไปเห็นมาเนี่ยอันนี้เป็นแนวทางที่ถูกต้องในการสร้างประวัติศาสตร์ของท้องถิ่นไหมครับ
นั่นคือเขาเริ่มเอาความรู้ที่จากความทรงจำหรือสิ่งที่ประพฤติมาเนี่ยมารวมศูนย์อยู่ที่พันท้องถิ่น โดยใช้วัตถุ ที่มีที่อธิบายว่ามันคืออะไรมันตั้งแสดงนะให้เป็นศูนย์รวมเพื่อมีการให้คนท้องถิ่นรุ่นหลังๆได้เรียนได้ถ่ายทอดความรู้กันไป นั่นคือความเพราะพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นก็เป็นพิพิธภัณฑ์ของคนข้างในใช่ไหม
ครับ
ถ้าเราไม่มีประวัติศาสตร์ท้องถิ่นจะมีพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นท้องถิ่นไม่ได้
อืม
พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นจะเกิดขึ้นแบบรวบรวมของมาก็คือกูดังเก็บของ
ครับ
ใช่ไหมไม่รู้ที่มาที่ไปไม่รู้ความหมายของมัน และพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นเนี่ยคือสิ่งที่สืบเนื่องมาจากประวัติศาสตร์ท้องถิ่นโดยคนใน เพื่อใช้เป็นกลไกในการที่จะถ่ายทอดซึ่งกันและกัน
อืม
นะฮะ
ครับไม่ให้ไม่ให้มันเลือนเลือนหายไปด้วยอันนี้คือคือเหมือนเป็นปลายทางใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เพื่อ ไม่ใช่มันคือมันมันเพื่อส่งต่อนะ
พิพิธภัณฑ์ขึ้นมา
อืม
ครับ
มันมันไม่ใช่โอมันไม่ close end นะมันไม่ใช่ปิดนะมันเปิดนะ
อืม อืม
เพราะถ้าคนรุ่นหลังเรียนรู้ก็เข้าใจแล้วก็สืบต่อสิ
ครับ อืม
บางทีวัตถุต่างๆนี่อาจจะคิดขึ้นในยุคหลังๆก็ได้มาตั้งแสดง
อ๋อมีวัตถุใหม่ก็ใส่เข้าไปที่มันมีประวัติศาสตร์ของ
ใช่ใช่มัน ใช่ใช่มันก็บางครั้งประวัติศาสตร์ท้องถิ่นมันก็เป็นประวัติศาสตร์ที่มีชีวิตใช่ไหม
ท้องถิ่นอยู่ด้วย อืมครับทีนี้พอเรามามองเรื่องของประวัติศาสตร์ชาติกับประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเนี่ยนะพอมองคำว่าชาติพอเราศึกษาประวัติศาสตร์ชาติมากๆก็มีการอคติที่เรียกว่าอคติของชาตินิยมขึ้นมาพอศึกษาท้องถิ่นมากๆเข้าแล้วก็มีความสำนึกรักในบ้านเกิดสำนึกรักในท้องถิ่นจะเกิดท้องถิ่นนิยมและทำให้มีปัญหาไหมครับ
ท้องถิ่นนิยมคือความงดงาม นะแต่อย่าให้เขาเน้นท้องถิ่นของเขาดีคนคน ท้องถิ่นอื่นเท่านั้นเอง และวิธีการที่เราทำมันเนี่ยเราเอาท้องถิ่นหลายๆท้องถิ่นมาคุยกันแลกเปลี่ยนกันแต่ละท้องถิ่นมีวัฒนธรรมมีประวัติศาสตร์ตัวเอง
อืม
ซึ่งอย่าไปดูถูกกัน ใช่ไหมรู้ว่าทำไมเป็นอย่างนั้น แต่ความเข้าใจอันเนี้ยทำให้อยู่ร่วมกันได้
อืม
ใช่ไหมฮะอันนี้ที่ผิดกับการ top down ของรัฐที่ใช้ประวัติศาสตร์ครอบประวัติศาสตร์ชาติครอบมันเหมือนเหมือนกันหมดนะ
ครับ
นะฮะแต่ถ้าคุณไปดูเนี่ยไปดูอีสานไปดูใต้มันต่างกันทั้งนั้นแหละ
อืม
ใช่ไหมฮะแต่เขามีความภูมิใจในถิ่นของเขา
ครับ
แต่ทั้งหมดเนี่ยมันบูรณาการในความเป็นชาติไทยใช่ไหม
ครับ
นั่นคือประวัติศาสตร์ชาติจะ จะมีความสำคัญตรงนั้น
ครับ คือเป็นสิ่งดีการที่จะมีท้องถิ่นนิยมแต่ไม่ใช่เอามาเปรียบเทียบกันเพื่อว่าเอ้ยฉันดีกว่า
ครับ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 
อืมอันนี้ก็น่าจะเป็นแนวทางที่พอจะมองเห็นนะฮะเดี๋ยวในช่วงหน้าเราจะมาสรุปปมต่างๆที่เราได้เห็นในวันนี้ด้วยแล้วก็การที่เราจะต่อสู้กับกระแสของโลกที่พยายามที่จะเข้ามาครอบงำเลยคราวนี้ไม่ใช่แค่ชาตินิยมไม่ใช่แค่ประเทศเขาจะเป็น globalization เป็นโลกนิยมเหมือนกันทั้งโลกทุกที่เหมือนกันเลยท้องถิ่นนิยมเนี่ยหรือว่าการศึกษาประวัติศาสตร์ของท้องถิ่นจะสามารถต้านทานกระแสของโลกโลกาภิวัตน์เรื่องของทุนหรือว่าสามารถที่จะอยู่ร่วมกับกระแสเหล่านี้ได้อย่างไรนะครับในช่วงสุดท้ายเดี๋ยวเรากลับมาตั้งวงคุยกันต่อครับ